เรียนคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันเด็กหญิงอรปรียา สิงห์ใหญ่ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนพระเทพญาณวิศิษฏ์ลึมบองวิทย์ ศูนย์เครือข่ายสถานศึกษาบ่อแก้วโนนสะอาด ดิฉันมีความยินดีที่จะมากล่าวสุนทรพจน์ ภายใต้หัวข้อที่เกี่ยวกับโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา TO BE NUMBER ONE เฮโรอีน ฝิ่นกัญชา ยาเสพติด มีพิษภัย ใครไม่รู้ดูโง่เขลา ทั้งสุรา ยาบ้า สิ่งมึนเมา บุหรี่เหล้าเย้ายวนชวนให้ลอง แม้นหากใครมีความคิดประจำจิต หยุดยั้งคิดเว้นหลีกไกลไม่มีหมอง เสียทรัพย์สิน สิ้นเปลือง เคืองเงินทอง ลองติตรองสักนิดพิจารณา บทประพันธ์จากเว็บไซต์ OK Nation ในหัวข้อครอบครัวกับยาเสพติด ได้กล่าวถึงชนิดและโทษของยาเสพติด ซึ่งยาเสพติดมีแต่โทษ ทำให้เสียทรัพย์สิน สิ้นเปลืองเงินทอง เสียสุขภาพจิต เสียชื่อเสียง เสียการเรียน ทำให้การเรียนตกต่ำ และยังเป็นบ่อนทำให้เสียสุขภาพ ประเทศไทยนั้นนับถือศาสนาพุทธ ซึ่งศาสนาพุทธสอนให้คนไทยเป็นคนดี ยึดหลักธรรม จริยธรรมถือศีลห้าในการดำเนินชีวิต ทำความดีละเว้นความชั่ว ถ้าหากผู้ใดผิดศีลห้า ก็สามารถนำไปสู่การผิดศีลทุกข้อ ทำให้เกิดความหายนะ ฉิบหายในชีวิต เป็นบ่อเกิดแห่งความตาย การเสพยาเสพติดเป็นเหมือนการนำพาชีวิตตัวเองไปสู่ประตูนรก สู่หุบเหวที่ยากจะกลับขึ้นมาได้ ถ้าหากครูสอนให้นักเรียน และดูแลนักเรียนอย่างทั่วถึง ปัญหายาเสพติดก็จะบรรเทาลง จากการรายงานศึกษายาเสพติดโลก มีแนวโน้มประชากรโลกที่ใช้ยาเสพติดปี 2549 ถึงปี 2558 พบว่ามีประชากรเสพยาเสพติดจำนวน 255 ล้านคน มักพบในประชากรทุกเพศทุกวัย จากการศึกษาของสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย ประมาณการได้ว่ามีกลุ่มวัยเรียนและเยาวชนอายุระหว่าง 15-25 ปี ซึ่งประกอบไปด้วยนักเรียน นักศึกษา ในสถานศึกษาต่างๆ ใช้ยาเสพติดจำนวน 71,666 คน นอกจากนี้การเสพยาเสพติดเมื่อขับขี่พาหนะยังเป็นต้นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน นำมาสู่ความพิการและเสียชีวิตได้ เยาวชนที่เป็นอนาคตของชาติที่เสพยาเสพติดก็มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ท่านผู้มีเกียรติคะ แล้วอย่างนี้อนาคตชาติจะฝากไว้กับใคร ดิฉันในฐานะเยาวชนคนรุ่นใหม่ จะขอมีบทบาทในการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา โดยการรวมกลุ่มนักเรียน เยาวชน และชุมชน ให้ตระหนักถึงโทษของยาเสพติด จัดบอร์ดประชาสัมพันธ์ ประชาสัมพันธ์ผ่านเสียงตามสายชุมชน ใช้สื่อสังคมออนไลน์ให้เกิดประโยชน์ เชิญชวนทุกคนให้ลดละเลิกยาเสพติด สิ่งที่จะช่วยการเสพยาเสพติดได้คือ ครอบครัว ครอบครัวต้องเป็นแบบอย่างให้กับลูกหลานของตนเอง เพราะสังคมจะสงบสุขต้องเริ่มจากสถาบันครอบครัว เมื่อทุกคนหันมาให้ความสำคัญกับการรณรงค์แก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจัง เชื่อว่าสักวันปัญหายาเสพติดจะลดลงไปอย่างแน่นอน รวมทั้งปัญหาอย่างอื่นด้วย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการทะเลาะวิวาท ปัญหาอาชญากรรม อุบัติเหตุบนท้องถนน และการเสียชีวิตของประชากรลดลง หากเยาวชนที่เป็นอนาคตของชาติห่างไกลยาเสพติด ช่วยกันรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด อนาคตประเทศชาติของเราจะเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอนค่ะ